ยอดเลยท่านผู้ชม ว้าวเป็นแต่ตัวใหญ่ๆ อันนี้หอย นาง สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี บาเมดทุกๆท่านเนาะคลิปนี้บาเมดกะ พา พี พี เอฟ ซี มา เดินนะเยาวราชนั่นเองนะท่านผู้ชมนะมา ดูนักท่องเที่ยวนะท่านผู้ชม นักท่องเที่ยวก็เยอะนะครับท่านผู้ชม เยอะนะอันนี้ก็
ต้องเลี้ยวซ้ายเข้าไปนี่
มาดูกันนะว่าจะมีอะไรทีเด็ดบ้างครับท่านผู้ชม ถนนเยาวราชมันก็จะปิดอันนี้นะท่านผู้ชมปิดอ่าเป็นแผงเลยนะท่านผู้ชมนะ กั้นไม่ให้นักท่องเที่ยวเดินออกไปข้างนอกนะเพราะว่ากลัว อ่ารถนะท่านผู้ชม เดี๋ยวรถชนนะท่านผู้ชม ในร้านอันนี้นะครับมัก อ่าบาร์บีคิวนะท่านผู้ชมนะ อืมมาจางนะท่านผู้ชม โอ้ฝรั่งต่างชาติเยอะนะครับท่านผู้ชม โอ้นี่นี่ร้านอะไรเนาะท่านผู้ชมนักท่องเที่ยวเยอะมากเลย เจอแล้วครับทีเด็ดนะ อ่าปลาหมึก โอ้นักท่องเที่ยว ลุมเลย มาดูกันนะฮะ ว่า โอ้ สุดยอดเลยท่านผู้ชมมีแต่ไม้ใหญ่ๆ อันนี้ก็ตอนนี้ย่างเสร็จเหลืองเลย
นวดได้เยอะครับ
อืมท่านผู้ชม
ดีหน้าลามบามได้เยอะ
ทีเด็ดเนาะมีแต่ไม้ใหญ่ๆท่านผู้ชม
ครับ
โอ้โหน่ากินจังเลยนะท่านผู้ชม ตรงนี้เป็น หอยแมลงภู่นะท่านผู้ชม โอ้ เกาหลีนะท่านผู้ชม ชาวเกาหลีก็เยอะนะ เออท่านผู้ชม ยอดเลย ชาวจีนนะท่านผู้ชมชาวจีนก็เยอะนะ ฝรั่ง นะท่านผู้ชม อู้ทุเรียนนะท่านผู้ชม สี่ร้อยยี่สิบ ห้าร้อยยี่สิบ สามร้อยกว่าบาทก็มี โอ้นี่เลยท่านผู้ชมเกาลักนะ เยาวราชเนี่ยต้องขึ้นชื่อด้วยเกาลักนะท่านผู้ชม เกาลักญี่ปุ่นเกาลักจีนนะท่านผู้ชมนะหมอมิตรแต่ก่อนหมอมิตรก็ได้ขายเกาลักนะนี่เลยท่านผู้ชม ปลาหมึก ก็มีแต่ใบใหญ่ๆนะไม่รู้ไม้ไม้ใครเนาะ ยอดเลยท่านผู้ชม นักท่องเที่ยวต้องอได้ถ่ายรูปนะท่านผู้ชม หมึกย่างหมึกย่างท่านผู้ชม อันนี้ก็ ย่างเสร็จแล้วเนาะ พร้อมกินนะครับท่านผู้ชมพร้อมกิน ว้าว สองฝากฝั่งนะท่านผู้ชม สองฝากฝั่งเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนู่นนะท่านผู้ชม อันนี้ก็น่าจะเป็นหน้าทุเรียนนะท่านผู้ชมนะ เข้าไปซอยนี้ก่อนนะท่านผู้ชมว่าจะเป็นยังไง จะมีอะไรที่เด็ดให้ท่านผู้ชมได้ชมนะท่านผู้ชม เข้ามาซอยนี้ร้านแรกก็คืออ่า ผัดไทยนะท่านผู้ชมนะ ผัดไทยว้าวท่านผู้ชมน่ากินนะ ผัดไทยหอยทอด นี่น่ากินมาก อันนี้ร้าน เป็ดปักกิ่งนะท่านผู้ชมนะร้านเป็ดปักกิ่งตรงนู้นนะ ในร้านคนนี้ก๋วยเตี๋ยวนะก๋วยเตี๋ยวเป็ดโอ้น่ากิน ฝั่งนี้สาวๆจีนนะท่านผู้ชมน่ารักมาก <laughs> น่ารักมากท่านผู้ชม ฝั่งนี้กุ้งนะท่านผู้ชมนี่ทีเด็ดเลยบะเม็ดจะให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมเนาะ ท่านผู้ชมนี่เลย ว้าวเป็นแต่ตัวใหญ่ๆ อันนี้หอย นางรมหอยอะไรเนาะบัดชาวท่านผู้ชมเนี่ย ว้าวท่านผู้ชม น่ากินทั้งนั้นเลย ฝั่งนี้นะท่านผู้ชม อันนี้ร้านอะไรเนาะท่านผู้ชม ฝั่งนี้ชาวจีนนะท่านผู้ชม ก็ยืน ซื้ออาหารนะท่านผู้ชม สั่งอาหารคิวยาวเลย โอ้ของกินเยอะนะท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชมบะเม็ดก็มาตรงนี้แล้วนะท่านผู้ชมนะแต่ไม่จะกลับคืนนะท่านผู้ชม หมดจบนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าตอนนี้จะเป็นซอย เข้าไปไม่ลึกเท่าไหร่นะท่านผู้ชมนะ ว้าว อันนี้นะมันเมียชอบมากเลย ตัวละพันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทตัวนี้พันสามร้อยหกสิบบาทนะท่านผู้ชม ก็ มีแต่ตัวสดๆเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ โอเคท่านผู้ชมวันนี้ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะท่านผู้ชมขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชมช่องบ่าวมิตรคนอินดี้ขอบคุณที่กดติดตามนะท่านผู้ชมวันนี้ก็จะอัปเดตให้พี่ๆ เอฟ ซี เรื่อยๆนะท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับท่านผู้ชมขอบคุณครับ